ใช้จ่ายประจำเดือนให้ด้วยนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนเนี่ยเขาจะกำหนดตายตัวคือ Fulbright ทั่วโลกแล้วแต่มหาวิทยาลัยแล้วแต่รัฐแล้วแต่เมืองที่อยู่นะครับสมมุติว่าอย่างบ้านนอกอย่างที่ไปเรียนเนี่ยคือโอคลาโฮมาเนี่ยซึ่งบ้านนอกมากแล้วก็ค่าครองชีพถูกก็จะได้แค่ 1,100 เหรียญ สูงสุดที่ได้คือทางฝั่ง แคลิฟอร์เนียหรือกับนิวยอร์กนะครับที่แมนฮัตตันเนี่ยก็จะสูงหน่อยคือ 1,900 เหรียญเพราะว่าค่าอพาร์ตเมนต์ค่าอะไรมันแพง อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเมื่อคนที่ได้เลือกหาอะไรแล้วจะตอบได้นะครับ แล้วก็ ก่อนเดินทางก่อนที่จะบินไปเนี่ย Fulbright ก็จะให้เงินติดกระเป๋า150เหรียญนะครับโดยแลกเป็นเงินไทยนะอัตราแลกเปลี่ยนนะเวลานั้นๆนะครับคือติดกระเป๋าไปเพราะว่าการเดินทางถ้าเกิดใครเคยเดินทางต่างประเทศก็จะรู้ว่าการเดินทางไม่มีอะไรที่แน่นอน กระเป๋าหายบ้าง flight delay บ้างก็ต้องเปลี่ยนเครื่องวิ่งตามไม่ทันนะครับมี Fulbrighter นึกว่าจะฉลาดหรือเปล่าก็ไม่ได้ฉลาดทุกคนเพราะว่าการที่เราเรียกว่าอะไรครับโลกเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง jet lag เนี่ยมันมีก็คือว่า มีคนหนึ่งนะครับก็จะไปเรียนนิเทศเศรษฐศาสตร์ไปเรียนวิศวะก็ปรากฏว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องพอดีเปลี่ยนเครื่องนานแล้วเหนื่อย ก็ตรงนี้นะครับเป็นประตูที่จะเข้าเครื่องแล้วเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าโอเคฝรั่งเนี่ยต้องใจดีแน่ๆเลยถ้าเห็นไทยตรงนี้แล้วต้องเรียกไปเพราะจะต้องไป สายการบินนี้ปรากฏว่าเขาไปนั่งอยู่เสร็จแล้วก็หลับไปเลยไม่รู้ตัวครับเขาไปนอนกองอยู่ตรงประตูนั่นนะครับ ฝรั่งไม่สนใจเพราะเขาไม่ค่อยสนใจบ้านเราอยู่แล้วเขาปล่อยให้นอนกองนั้นแล้วก็เครื่องบินต่อไปตื่นมาเครื่องบินไปแล้ว ก็โทรมาทำไงดีบอกก็ไม่เป็นไรครับก็เลื่อนตั๋วไปแล้วก็ใช้เงินติดกระเป๋าเนี่ยนะครับใช้ชีวิตอยู่ในสนามบินสัก 4-5 ชั่วโมงใช้กินใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เงิน110 เหรียญอันนี้มีเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเพราะว่าการเดินทางมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เรื่องประกันสุขภาพเพราะว่าถ้าเกิดน้องไปเรียนเองเนี่ยจะต้องเสียประกันสุขภาพเองซึ่งแพงมาก Fulbright เราก็มีประกันสุขภาพซึ่งเป็นมาตรฐานให้นะครับแต่ประกันสุขภาพนั้นด้วยความที่ว่าน้องสมัครทุน Fulbright แล้วได้ประกาศผลว่าเป็นนักเรียนทุน Fulbright ปีนี้และบินปีหน้าระหว่างที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ประกันสุขภาพนี้ยังไม่ cover นะครับ จะ cover เมื่อไหร่ก็ตามที่สายเครื่องบินที่น้องนั่งอยู่นั้นล้อได้ลอยขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิ และเกิดจะเป็นจะตายอยู่บนเครื่องนั่นแหละครับประกันสุขภาพเริ่มครอบคลุม นะฮะ เพราะหลายๆคนบอกเออเป็นทุน Fulbright แล้วยังไม่ได้บินไปเลยก็ไปโรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้จะมาเคลมไม่ได้นะครับ แล้วก็ทุน Fulbright เป็นความร่วมมือระหว่างสองรัฐบาลคือไทยกับสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างโดนบังคับให้ใช้สองสายการบิน United Airlines กับ Delta Airlines เท่านั้น ใช้สายการบินอื่นไม่ได้เพราะสายการบินสองสายการบินนี้ขึ้นอยู่กับน้องจะเรียนที่ไหนก็ตามแล้วก็เราจะจัด ระยะ จะจัดเส้นทางให้จองตั๋วเครื่องบินให้เพราะว่าสองสายการบินนี้จะเป็นสองสายการบินที่ครอบคลุมทุกเมืองไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ละคนมีStar Alliance มีนู่นนี่มีนี่เข้ามาเดี๋ยวก็ห้ามโอดควรเลยทั้งสิ้นนะครับ เราต้องใช้สองสายการบินนี้เท่านั้น ปีล่าสุดนะครับที่เพิ่งคัดเลือกไปผ่านไปเนี่ยนะครับก็มี 13 คน ที่ไฮไลท์สีดำตรงนี้ก็เพราะว่าเป็นศิษย์เก่าเป็นศิษย์เก่าใช่ครับเพิ่งจบการศึกษาจากที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เกษตรแล้วก็ทั้งสองคนเลยทางด้าน Computer Security แล้วก็ทางด้าน Sustainable Energy คนนี้จะเก่งมากที่เพิ่งได้ชนะเลิศหุ่นยนต์อะไรสักอย่างของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ แต่ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเห็นใบสมัครของเศรษฐศาสตร์เกษตรนะครับ วันนี้พอวัดตันติดต่อไปบอกให้มาพูดให้น้องๆเกี่ยวกับคณะเศรษฐศาสตร์เกษตรก็เลยรีบมาเพราะอย่างน้อยปีหน้าคงจะได้เห็นใบสมัครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวไปดูสถิตินะครับว่า เกษตรนั้นเป็นอันดับ 3 ของประเทศที่สมัครทุน fulbright แน่นอนครับจุฬาเขานะครับกินอะไรที่มีความมั่นใจสูงกว่าเพราะฉะนั้นใบสมัครของจุฬาเขาจะเยอะ เคยคุยกับน้องว่าทำไมเกษตรถึงได้น้อยเพราะเกษตรอาจจะกลัวว่าตัวเองไม่ใช่หนึ่งในสยามหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดฟังดูแล้วเกรดแค่ 3.0 แล้วก็ TOEFL 550 basic มากๆเลยทุกคนมีคุณสมบัติที่สามารถสมัครได้หมดนะครับไม่ต้องกลัว และใบสมัครก็ฟรีด้วยไม่เห็นเสียหลายที่จะสมัครเพราะฉะนั้นจุฬาลงกรณ์แน่นอนเขา บิ๊กบึ้มมาอยู่แล้วก็ต้องไปสมัครเยอะนะครับธรรมศาสตร์มาเป็นที่2เกษตรมาเป็นที่3นะครับนี่รวมทั้งเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสนและวิทยาเขตอื่นด้วยนะครับเพราะมีวิทยาเขตกำแพงแสนคนหนึ่งน้องวิทยาศาสตร์ก็เคยได้รับทุน fulbright เหมือนกัน แล้วก็สาขานะครับ fulbright แบ่งเป็นสาขา7สาขาใหญ่ๆเศรษฐศาสตร์นั้นจะอยู่ในไม่แน่ใจว่าจะเป็น Humanities Education Art หรือว่า Social Science อะไรสักอย่างตรงนี้นะครับอยู่ระหว่าง2นี้เพราะว่าเวลาเราอ่านไปสมัครปุ๊บจะให้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขานั้นอ่านนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าเศรษฐศาสตร์จะให้ผู้เชี่ยวชาญสาขาอื่นมานั่งอ่านซึ่งไม่รู้เรื่อง แล้วก็ ฝากบอกว่าญาติๆหรือพี่น้องก็ได้นะครับหรือว่าอาจารย์ก็ได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาตรีและสมัครทุน fulbright ที่จะไปต่อปริญญาโทเท่านั้นถ้าเกิดใครต้องการเป็น second master ก็ได้ สามารถที่จะมี มาขอเป็นปริญญาโทใบที่2ได้เหมือนกันนะครับ อายุ ก็มีคำถามเยอะมากแต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือนว่า จะต้องจบใหม่ๆเท่านั้นใช่ไหม20 25บอก อย่างที่บอกไปนะครับถึงอายุ58ก็สมัครได้ เพราะฉะนั้นช่วงอายุที่จะเริ่มทำงานไฟเริ่มมอด ปุ๊บปริมาณของใบสมัครของคนที่จบปริญญาโทก็จะน้อยลงโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่จบปริญญาตรีใหม่เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไฟแรงแล้วก็ มีใบสมัครเยอะนะครับ อีกการหนึ่งที่เป็นที่กลัวนอกจากเรากลัวเรื่องชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยที่จะสมัครทุน fulbright แล้วเนี่ยกลัวเรื่องอายุแล้วเนี่ยกลัวเรื่อง คนกรุงเทพและคนต่างจังหวัดอันนี้คือเวลานำไปพูดที่มหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดนี้จะค่อนข้างที่จะกลัวแล้วก็อยากให้เขาทำความเข้าใจว่าทุน fulbright นั้นถ้าเกิดสมบัติเขาได้เขาสมัครได้เลยไม่ต้องกลัวว่าชื่อสถาบันแล้วจะได้ จะบอกว่า มีอยู่ปีหนึ่งเมื่อปี 09 นะครับ ไม่ใช่ 10 มีใบสมัครใบเดียวจากมหาABAC ครับ Assumption University แล้วคนนั้นก็ได้ จาก1 ใน 100กว่าใบสมัครใช่ไหมครับไม่จำเป็นจะต้อง มาสมัครเยอะแล้วจะได้ มาถึงคำถามและปัญหาที่เกิดประจำนะครับว่า TOEFL score 779ได้ไหมไม่ได้นะครับห้ามต่อรองแล้วทุน fulbright เนี่ยให้ฟรีโดยที่ว่ากลับมาไม่ต้องมาใช้เงินทุนคืนและใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะติดปัญหาอย่างเดียวว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาด้วยทุน fulbright แล้วได้ J1 วีซ่าเนี่ย เขาห้ามทำงานในแผ่นดินสหรัฐอเมริกา 2 ปีหลังจากจบการศึกษารู้ได้ไงครับเพราะผมมหาวิทยาลัยในอเมริกาแล้วก็ทางด้าน Immigration อเมริกาก็ตรวจสอบง่ายมากมีคนหนึ่งน้องคนหนึ่งจบ NYU จากด้าน MBA แล้วปรากฏว่าบริษัท Merrill Lynch เนี่ยมาจองตัวแล้วน้องก็ลืมไปว่าเอ้ยลืมข้อจำกัดตรงนี้ก็รับว่าจะทำงานพอเดือนแรกได้เงินเดือนปุ๊บมันยิงตรงไปหมด Social Security Number ปรากฏว่าคนนี้ได้ J1 ได้ทุน fulbright ก็เชิญกลับประเทศไทยภายใน 2 วัน ภายใน 48 ชั่วโมงแล้วก็แบล็คลิสต์ห้ามเข้าอเมริกา 10 ปี เพราะได้เบรกสัญญาณนี้นะครับมันก็ต้องมีการ give and take บ้างได้ทุนฟรีปุ๊บก็ต้องกลับมาเพราะทุนทุกทุนของ fulbright ทั่วโลกเขาอยากให้กลับไปประเทศตัวเองเพื่อพัฒนาประเทศตัวเอง 2 ปีแป๊บเดียวครับ แล้วก็ไม่รับไม่ IELTS ที่บอกไปแล้วนะครับแล้วสถิติเนี่ยไม่ต้องกลัวครับหลายๆคนน้องๆหลายคนจะโทรไปบอกว่าถามว่าไปสมัคร fulbright เป็นพันใช่ไหมปริญญาโทตั้งแต่ทำงานมาไม่เห็นมีเลย103 148 129 116อัตราการแข่งขัน1 ต่อ 10นะครับค่อนข้างน้อย แล้วก็สมัครสาขาอะไรก็ได้รู้จบเศรษฐศาสตร์นะครับอยากจะเรียน MBA ก็เชิญจบเศรษฐศาสตร์อยากจะเรียนโบราณคดีก็ได้ นะครับข้ามสาขาได้ไม่ว่ากันไม่จำเป็นเราต้องเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ตลอดชีวิตไม่จำเป็นนะครับ สมัครมหาวิทยาลัยก่อนหรือไม่ไม่ต้องครับเมื่อได้เป็นนักเรียนทุนแล้วเดี๋ยวค่อยมีการมาคุยว่าจะสมัครทุนมหาวิทยาลัยอะไร นะครับขั้นตอนการสมัครไม่มีการสอบข้อเขียนอย่างที่ว่านะครับจะอ่านใบสมัครโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จะเชิญมาสัมภาษณ์ปีหนึ่งจะเชิญสัมภาษณ์ไม่เกิน40 คนเท่านั้น ปีที่แล้วเชิญมา33 คนโดยคละสาขา7สาขาไม่ได้เจาะจงว่าสาขาใดนะครับ GRE GMAT ต้องมีไหมครับตอนนั้นไม่ต้องมีครับมี TOEFL อย่างเดียว หลายๆคนยังไม่รู้จัก GRE GMAT ก็กรุณาไปศึกษาได้แล้วเพราะระบบว่าจะต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยระดับปริญญาโทและเอกเนี่ยจะต้องใช้ GRE GMAT นอกจาก TOEFL ซึ่งยากขึ้นนะครับลองไปดูว่ามันคืออะไร แล้วก็ GPA อย่างที่บอกว่า 2.99 นะครับห้ามต่อรอง ต่อรองไม่ได้ต้อง 3.0 ขึ้นไปเท่านั้น ข้อดีบอกไปแล้วนะครับ เรื่องไม่ต้องกลับมาใช้ทุนคืน แล้วก็สามารถเลือกเรียนที่ไหนก็ได้นะครับอย่างที่พี่บอกคือณแผ่นดินที่เป็นการปกครองของสหรัฐอเมริการวมทั้งเกาะกวมด้วย มีอยู่คนหนึ่งอยากเรียน University of Guam ในมหาสมุทรแปซิฟิกก็เชิญไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แล้วก็เราดูแลใกล้ชิดตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเป็น Fulbright Family และสุดท้ายเนี่ยที่เป็นผลประโยชน์ที่ดีของ Fulbright คือ ถ้าเกิดว่าไปเรียนเองเนี่ยเราจะไป orientation เองที่มหาวิทยาลัยที่เราไปเรียน แต่ Fulbright เนี่ยด้วยความ Fulbright มีทั่วโลก ก็จะจัดให้ฟรีเพื่อบินไปเจอ Fulbright ทั่วโลกก่อนณที่ใดที่หนึ่ง แล้วถึงจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยที่น้องต้องการไปเรียนนะครับทำให้เกิด network ซึ่ง ขยายวงกว้างมากขึ้น พอเข้าเว็บไซต์ไปแล้วทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะครับ เรื่องการ อีเมลอะไรต่างๆครับไหนๆกลัวว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะขอพูดเรื่อง เทคนิคการสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ด้วยความที่ว่า Fulbright นะครับ เราไม่ได้เอาเราไม่ต้องการที่ให้คนเก่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการให้คนเป็นคนเกลคือเก่งและเลวซึ่งมีเยอะในที่นี้นะครับ คือเก่งอย่างเดียวแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าอยากจะมาช่วยงานอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง Fulbright ต้องทำหน้าที่เป็น cultural ambassador ด้วยนะครับ ไม่ต้องแบบเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยตัวแทน Fulbright อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สัมภาษณ์ 15 นาทีมีความสำคัญมากๆ เราเลยไม่เน้นการสอบข้อเขียนนะครับ อันนี้สามารถปรับไปใช้กับการสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์ทุนที่น้องๆจะเผชิญในอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่าจากการที่เคยสัมภาษณ์แล้วก็มาทำงานทุน Fulbright เนี่ยคือเป็นคนที่สังเกตการณ์อย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยน้องๆไม่ค่อยรู้จักตัวเองณตอนนี้ปี 4แล้วนะครับกรุณารู้จักตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วใบสมัครที่ส่งมานั้นเขียนด้วยตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่เขียนด้วยตัวเองไม่ต้องส่งมา เพราะว่าจะไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองแล้วตอบคำถามไม่ได้นะครับเพราะกรรมการอ่านทุกคำที่เขียนมาในใบสมัครนะครับ แล้วก็พยายามที่จะทบทวนเรื่อยๆนะฮะแล้วก็แน่นอนครับเรียนสหรัฐอเมริกาอย่าตอบเป็นภาษาไทยเด็ดขาด นึกไม่ออก ขอตอบภาษาไทยได้ไหมก็เชิญออกนอกห้องไปเลยเพราะถือว่าไม่ได้เตรียมตัวมา แล้วการที่จะไปต่างประเทศต้องภาษาอังกฤษต้องสื่อสารได้นะครับ อันนี้คือสำคัญมากคือน้องๆหลายๆคนเนี่ย จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ แล้วก็ไม่ได้ฝึกเรื่องท่าทางและน้ำเสียง แน่นอนครับไม่ได้บอกว่าให้ไปสมัคร AF หรือว่า The Star แต่ว่าการควบคุมท่าทางน้ำเสียงเนี่ยมีผลต่อ การสัมภาษณ์มาก ในบริบทของคนไทยไหมเพราะว่ามีการสัมภาษณ์ระหว่างอเมริกันกับไทย เขาต้องดูทุกอย่างนะครับ การแต่งตัวการท่าทางเพราะว่าทุกอย่างเป็นตัวแทนประเทศไทยไป ไม่ใช่ว่าตั้งตาเรียนอยู่ในแลบเป็นหนูอย่างเดียวในนั้น ก็มีสังคมด้วยนะครับและอะไรหลายๆอย่างมันแสดงออกมาถึงว่าเราคิดอย่างไรทำไมแต่งตัวแบบนี้ทำไมน้ำเสียงแบบนี้แต่หลายคนพอกรรมการที่ถามว่า เรื่องคำถามบางอย่างปุ๊บหน้าจะออกทันทีเพราะว่าเป็นที่ฝึกพอดีว่าแสดงความโกรธตัวเองแสดงว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับมันสะท้อนถึงว่าเรื่องสภาวะจิตใจด้วย ชุดอันนี้น้องๆหลายๆคนเนี่ย ก็จบการศึกษาแล้วเนี่ย เคยผ่านวัยรุ่นมาก่อนเนี่ยจะค่อนข้างสับสนว่าจะแต่งชุดอะไรดีจะนี้ดีไหมชุดนักศึกษาพอจบเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยชุดนักศึกษาใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่า เป็นปี 4แล้วจะชุดแก่เป็นคุณปู่คุณย่ารหัสแล้วนะครับชุดนักศึกษาใส่ไม่ได้แล้วก็ต้องแต่งตัวให้มันดูเป็น smart ขึ้นนะครับเราไปสมัครงานน้องทุกคนคงจะต้องมีประสบการณ์แน่นอนครับว่าพอไปสมัครงานจะถือซองดีไหมก็รู้แน่เลยว่าเรามาสมัครงานเด็กหน้าใหม่อย่างนู้นอย่างนี้สับสนวุ่นวายหมดก็ทำให้ ทั้งท่าทางน้ำเสียงการแต่งตัวเนี่ยมันสะท้อนออกมาว่ามันเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ นะครับและกรุณารู้ด้วยว่าจะเรียนสาขาอะไรมหาวิทยาลัยรู้บ้างนะครับแล้วก็อะไรที่มันเป็น ข่าวใหม่ๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ววัยรุ่นส่วนใหญ่ข่าวฮอลลีวูดไม่ต้องไปจำนะครับ ไม่ต้องไปจำเยอะว่าลินซี่โลฮานเข้าคุกกี่ครั้งออกมากี่ครั้งตอนนี้หนังเป็นยังไงแล้วนะครับดูเรื่องการเมืองอะไรบ้างนะครับที่มันแวดล้อมตัวเรา แล้วก็อันนี้คือสิ่งสำคัญคือไม่ว่าสัมภาษณ์ที่ไหนกรุณาศึกษาเส้นทางดีๆนะครับรถไฟฟ้าไม่เคยดับมาในชีวิตนี้ก็จะเจอรถไฟฟ้าดับตอนที่สัมภาษณ์ การวางแผนเดินทางแล้วก็ตึกปัจจุบันนี้เป็นไงครับลุมพินีคอนโดมีทุกจุดในกรุงเทพ คิวเฮาส์ที่สัมภาษณ์ของ Fulbright คิวเฮาส์มีแทบทุกจุดในกรุงเทพ พอวางแผนพลาดปุ๊บมาหลายคนมาสัมภาษณ์ไม่ทันทั้งที่ผ่านการสกรีนไปสมัครแล้วก็ตกสัมภาษณ์ไม่ตกสัมภาษณ์คือไม่ได้มาสัมภาษณ์เลย เสียดายไหมเสียดายในขณะที่ชนะกับคนตั้ง100 กว่าไปสมัครนะครับแล้วก็สุดท้ายทางด้านจิตวิทยาเนี่ยที่เป็น Fulbrighter ศิษย์เก่าคนเตือนมาว่า ต้องพยายามหลับแต่ละคนจะตื่นเต้นจะหลับไม่ลงใช่ไหมครับตื่นเต้นหลับไม่ลงกินกาแฟหรืออกหักทะเลาะกับแฟนคืนนั้นพอดี Facebook โดนตี Twitter คนตามเยอะอะไรต่างๆนอนหลับไม่ลงปุ๊บ เวลาตอบคำถามปุ๊บออกซิเจนในสมองไม่สามารถทำงานได้อันนี้คือมันเรื่องจิตเรื่องสรีระด้วยนะครับซึ่งเป็นรายละเอียดปลีกย่อย แล้ววันนั้นนะครับนักเรียนทุนที่มาสมัครเยอะแล้วก็สัมภาษณ์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องพอคนโดยเฉพาะคนที่เช้าหรือคนที่บ่ายเนี่ยตื่นเต้นปุ๊บมันกินอะไรนอกจากนอนไม่พอแล้วไม่ได้กินอะไรเลยในท้อง เวลาสัมภาษณ์ตื่นเต้นทุกอย่างลมทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างมันจะขึ้นมาข้างบนหมด อันนี้คือไม่ได้พูดถึงว่าเรื่องท้องร้องอย่างเดียวนะครับเรื่อง อัดเทปหรอครับเรื่อง ผายลมก็มีเรื่องเรอก็มีอะไรต่างๆปุ๊บแล้วทำให้ความมั่นใจมันตกไปเลยนะ แล้วก็ไปถึงที่ก่อนนั้นดีมากๆแล้วก็อย่าลืมทำให้ตัวเองเนี่ย สบายที่สุด